หลังจากที่ทาง Binance ซึ่งเป็นกระดานแลกเปลี่ยนคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ประกาศอย่างเป็นทางการถึงการสนับสนุนการอัปเกรดเครือข่าย Terra Luna Classic โดยการอัปเกรดเวอร์ชัน 3.3.0 จะเกิดขึ้นที่ความสูงบล็อกที่ 21,163,600 และคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลา 14.02 UTC ของวันที่ 17 ธันวาคม ตามข้อมูลของทาง Stakebin โดยกระดานแลกเปลี่ยนคริปโตชั้นนำของโลกได้สนับสนุนการฟื้นฟูอาณาจักรของ Terra Luna โดยการดึงเอา USDC ให้กลับมาตรึงกับมูลค่าของ US ดอลลาร์อีกครั้งด้วยกลไกการ burn ของทาง LUNC รายเดือนเพื่อฟื้นฟูให้ชุมชนลดอุปทานการหมุนเวียนของเหรียญโทเค็น LUNC โดยทางด้านของ Binance จะทำการระงับการฝากและการถอนโทเค็น LUNC บนเครือข่ายเพื่อสนับสนุนการอัปเกรดเครือข่ายหลัก โดยกระดานแลกเปลี่ยนคริปโตชั้นนำอื่นๆ อย่างเช่น Bybit และ OKX ได้ออกมาประกาศการสนับสนุนการอัปเกรดหลักของห่วงโซ่ Terra Classic แล้ว ตามที่ CoinGlass ได้รายงานไว้ก่อนหน้านี้การอัปเกรด Terrace เวอร์ชัน 3.3.0 จะช่วยลดความยุ่งยากในการจัดการกับภาษีด้วยการหักภาษีอัตโนมัติ จากจำนวนเงินที่ส่งก่อนที่จะถึงกระเป๋าเงินของทางผู้รับ นอกจากนี้ยังเพิ่มความปลอดภัยและ Utility ทำให้ผู้พัฒนาและ DApp ที่สร้างบนเครือข่ายของ Terra Luna Classic ได้ง่ายขึ้น Utility การ burn LUNC และการ Repeg USDC คือจุดมุ่งหมายหลักของชุมชนในการฟื้นฟูอาณาจักรของ Terra โดยชุมชนได้ทำการเผา LUNC ไปแล้วกว่า 393,870 ล้าน โดย 68,390 ล้านถูก Binance เผา โดยชุมชนยังคงแสดงความขอบคุณกระดานแลกเปลี่ยนคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ทำการสนับสนุนการอัปเกรดของ Terra Luna Classic และในปัจจุบันในตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็น Terra Luna Classic นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 129 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 3 ตัว ก่อนจุดทศนิยม 1 ตำแหน่งต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาของเหรียญมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนการติดลบลงไป 1.15% โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเหลือง บ่งบอกนักลงทุนว่าเหรียญนั้นมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนเทรนได้ในระยะเวลาอันใกล้นี้ โดยล่าสุดสัญญาณของ MACD หรือตัว MACD เองล่าสุดตอนนี้ยังคงอยู่ต่ำกว่าระดับของเส้น Signal Line และยังคงดูเหมือนว่ามุ่งหน้าที่จะกลับลงมาหาที่ MA0 โดยล่าสุดสัญญาณ Histogram ยังคงบ่งบอกว่ามีแรงซื้อมากกว่าวันนี้ก่อนหน้านี้เล็กน้อยในฝั่งของตัวแนวรับและแนวต้านที่สำคัญของตัว LUNC เองยังคงอยู่ที่ระดับแนวรับที่โซนระดับราคา 126 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 3 ตัว และถ้าหากร่วงลงมาอาจต้องเผชิญกับระดับแนวรับที่สำคัญของฟิโบนัชชีที่ 947 มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด 4 ตัว โดยล่าสุดตอนนี้แนวต้านยังคงให้อยู่ที่โซนระดับราคา 150 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 3 ตัว และถ้าหากหลุดเพิ่มขึ้นไปได้อาจต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่สำคัญที่โซนระดับราคา 180 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 3 ตัว ก่อนจุดทศนิยม 1 ตำแหน่งต่อค่าเงิน US ดอลลาร์